ต่อไปอีกไม่ช้า มีถนนแยกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปจนถึงเชิงเขาน้ำตก ลงจากรถที่เชิงเขานี้ ทูลกระหม่อมทรงพระเก้าอี้หาม พวกตามเสด็จเดินขึ้นไป แต่เจ้าคุณเทศายอมแพ้ในการที่จะเดิน ต้องขึ้นรถม้า ม้าลากรถจริง แต่ต้องมีคนรุนท้ายอีกหลายคน พอถึงน้ำตก พอแลดูน้ำลำธาร มีต้นไม้ร่มรื่นชื่นใจ หายเหนื่อยหายร้อนทันที ที่น้ำตกนั้นมีรางไม้ต่อออกมา เพื่อให้ตกตรงก้อนศิลาก้อนหนึ่ง พอเหมาะเป็นแท่นที่นั่งอาบน้ำกับแอ่งนั้นได้ ก่อเป็นทำนบกั้นน้ำไว้เป็นตอนๆ ทูลกระหม่อมเสด็จลงสรงในอ่างบนและที่น้ำตก พวกที่ตามเสด็จก็ได้ลงอาบด้วย ช่างสนุกและสบายเสียจริงๆ พากันนึกเสียดายว่าไม่มีที่เช่นนี้อยู่ใกล้ๆบางกอก นี่คือใจความบางส่วนของจดหมายเหตุประพาสหัวเมืองปักใต้ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ขณะดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร เนื้อหาชมความงามของน้ำตกรหก
จากเอกสารจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินมณฑลปักใต้ที่ได้ทรงพระราชนิพนธ์ไว้นะครับได้ มี คุณูปการต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์ในปัจจุบันอย่างมากเพราะว่าท่านได้บันทึกเรื่องราวสภาพบ้านเมืองสภาพผู้คนทรัพยากรธรรมชาติต่างๆของเมืองหัวเมืองปักใต้นะครับตั้งแต่เมืองระนองพังงาภูเก็ตเนี่ยไว้อย่างละเอียดนะครับโดยเฉพาะ ความเจริญของบ้านเมืองในภูเก็ตซึ่ง ได้มีการกล่าวถึงสิ่งใหม่ๆหลายอย่างในในช่วงเวลานั้นซึ่ง กล่าวได้ว่าภูเก็ตเนี่ยเจริญเทียบเท่ากับทาง บางกอกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับ เรื่องราวของเส้นทางการเดินทางทรัพยากรสำคัญในพื้นที่แล้วก็ ผู้คนต่างๆในตัว อำเภอกระทู้เนี่ยถูกกล่าวถึงไว้ค่อนข้างจะละเอียดเลยครับผมและนอกจากนี้ทางด้านการศึกษาทางประวัติศาสตร์ยังท่านได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณวัตถุโบราณสถานต่างๆที่ได้ไปเสด็จพระราชดำเนินประพาสหลายที่นะครับ อย่างเช่นที่ที่เขาพระนารายณ์จังหวัดพังงาหรือว่าในภูเก็ตเองก็เสด็จไปที่ วัดพระนางสร้างและก็บ้านท้าวเทพกษัตรีด้วยซึ่งเป็นหลักฐานที่เรายังคงใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ หลัง หลังจากที่ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดถนนวิชิตสงครามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์เนี่ยเลียบไปตามถนนเส้นนี้นะครับได้ เที่ยวชมป่าเขาและ ทอดพระเนตรสภาพ บ้านเมืองแล้วก็สภาพทรัพยากรทางธรรมชาติของ ตำบล ตำบลกระทู้ในเวลานั้นซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้มาที่น้ำตกแห่งนี้ซึ่งได้ บอกเส้นทางการเดินทางมาถึงแล้วก็เมื่อถึงมาถึงน้ำตกแห่งนี้เนี่ยก็เปลี่ยนการ เดินเสด็จพระราชดำเนินจากรถยนต์เป็นขึ้นขึ้นประทับที่นั่งคันเก้าอี้คันหามขึ้นไป สำหรับพระยารัศดาที่มาด้วยนี่ก็ขึ้นรถม้าตามขึ้นไปนะครับ สำหรับน้ำตกแห่งนี้ที่ท่านได้บันทึกไว้ใน จดหมายเนี่ยก็คือ พูดกล่าวชมถึงความงามของ ต้นไม้ต่างๆต้นไม้ลำธารเมื่อเสด็จขึ้นมาถึงเนี่ยรู้สึกสดชื่นเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ที่น้ำตกเองทาง กรมการเมืองในช่วงเวลานั้นก็ได้จัดเตรียมท่อ ต่อรางน้ำที่ทำจากไม้ขึ้นมาเพื่อให้น้ำตกลงมาตรง แท่นหินที่สำหรับเป็นที่ประทับส่งน้ำนะครับท่านก็ได้พร้อมกับข้าราชบริพารแล้วก็ท่านพระยารัศดาเนี่ยก็ได้ลงส่งน้ำในช่วงนั้นในในครั้งนั้นแล้วก็ตรัสชมว่าถ้ามีที่ อย่างแบบนี้ใกล้ๆกับกรุงเทพเนี่ยก็คงจะดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เสด็จขึ้นมาประทับบนพระป่าชั่วคราวเพื่อ เสวยพระสุธารสชาแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินกลับครับผม
ปัจจุบันเรื่องราวของน้ำตกรอหก ยังคงถูกเล่าขานให้คนรุ่นหลังได้ช่วยกันรักษาประวัติศาสตร์อันเป็นความภาคภูมิใจของชาวในทู และสามารถต่อยอดเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ต่อไป